จากการนะครับที่ทนายตั้มออกมาวอรูมเรื่องของคุณชูวิทย์เนี่ยก็ทำให้มีกระแสโหตีกลับไปหาทนายตั้มเอง ซึ่งก็มีหลายคนนะครับคือมีคนสงสัยเอ๊ะทำไมทนายตั้มถึงแบบนี้แล้วก็หลายๆคนก็เข้าไปพูดเข้าไปบอกถึงทนายตั้มว่าเอ้ยอย่าเลยอะไรเงี้ยทำไมถึงได้ทำอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนครับว่าเพื่อนๆหรือคนใกล้ตัวเนี่ยหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะคนใกล้ตัวเพื่อนๆสนิทอะไรเงี้ยไม่ได้เตือนทนายตั้มเหรอล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวออกมานะครับเป็นอของสยามรัฐออนไลน์นะครับสยามรัฐออนไลน์ได้มีการลงข้อความและว่ามีการสัมภาษณ์นะครับเพื่อนของทนายตั้มนะครับเพื่อนสนิทของทนายตั้มที่ระบุว่าเป็นเป็นเพื่อนสนิทของทนายตั้มนะครับแต่ทางหนังสือพิมพ์สยามรัฐนะครับได้มีการ มีการสัมภาษณ์นะครับมีการสัมภาษณ์แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้อย่างนี้ครับปุ๊กสรปุกอ่าเพื่อนสนิททนายตั้มนะครับปุ๊กนะครับสรปุกเพื่อนสนิททนายตั้มวอนให้หยุดตั้งแต่เปิดวอรูมชูวิทย์ เหมือน เห็นเพื่อนเดินไปตาย ไม่เข้าใจทำไปเพื่ออะไรก็คือมีการออกมาเตือน นะครับทนายตั้มเนี่ยเหมือนเห็นเพื่อนเนี่ยเดินไปตายไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไรนะวันที่สี่เมษายนสองห้าหกหกผู้สื่อข่าวรายงานว่าปุ๊กสรปุกนะครับคนดังบนโลกออนไลน์เพื่อนสนิทกับทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับปุ๊กสุละนะครับ สุรปุกอ่า ระบุว่ายอมรับโดยตรงเลยตั้งแต่ตั้มเริ่มวอกับลุงชูวิทย์อ่าที่อยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทุกวันคือขอร้องเพื่อนให้มันหยุด ในมุมของเพื่อนสนิทเห็นเพื่อนกำลังเดินไปตาย ทำไมจะไม่ห้าม แต่เพื่อนไม่ฟังเพื่อนดื้อก็ได้แต่ส่ายหัวและดูสังคมลุมประนามและต่อต้านจนถึงวันนี้ก็ไม่เข้าใจทำเพื่ออะไร ตัวเองถึงจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงแต่ได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะปกติ แสดงความคิดเห็นกับเรื่องในสังคมตลอดแล้วประเด็นร้อนประเด็นฮอตขนาดนี้อีนางนะครับ สรปุกเงียบเป็นเป่าสากเอี่ยวใช่ไหม นิ่งเพราะปกป้องเพื่อนใช่ไหมโคตรไม่แฟร์ทัวร์ลงเรื่อยๆลามไปยันลายปะพุทธนะครับก็ได้แต่นั่งเงียบอึดอัดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ นะครับจุดๆๆไม่หยุดเลยนะเพื่อนฮ่าฮ่าฮ่าจุดๆๆเป็นอะไร วันนี้นะครับก็เลยขอแสดงความคิดเห็นเรื่องหนึ่งนะครับที่รู้สึกไม่เห็นด้วยนั่นก็คือเรื่องของที่ดินที่เป็นประเด็นร้อนสวนสาธารณะชูวิทย์ สิ่งที่ลุงชูทำผิดไหมผิดสิ ก็ยกพวกไปรื้อบาเบียเหมือนมาเฟียนะครับพวกตีกันยามวิกาลขนาดนั้นพังร้านเขาและเละไม่เหลือซาก เอาอะไรมาถูกแต่ลุงชูก็รับโทษติดคุกชดใช้กรรมไปเรียบร้อยแล้วหลายปีติดต่อกันรวมถึงจ่ายค่าเสียหายให้กับเหยื่อจนเพียงพอใจโดยในเงื่อนไขของการลดโทษคือการใช้พื้นที่ตรงนั้นทำสวนสาธารณะในนามเอกชนให้คนกรุงเทพได้ใช้ประโยชน์ถึงสิบกว่าปี สุดท้ายเลยได้ลดโทษตามขั้นตอนของกฎหมาย แล้วเป็นไรกันจะต้องไปยึดที่เขาให้ได้ที่ก็ซื้อมาด้วยเงินของเขาเขาจะเอาไปทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเต็มที่ กรมสิทธิ์นะครับกันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับกรรมสิทธิ์นะครับเป็นเรื่องใหญ่มากจะไปยึดมาเพราะเอาความสะใจมันไม่ใช่แถมในคำพิพากษาที่ออกในข่าวรวมถึงคำแถลงที่พูดกับสื่อก็ไม่มีคำไหนบอกว่าจะยกให้กรุงเทพมหานครสักคำ แค่บอกจะทำสวนสาธารณะด้วยเงินตัวเองซึ่งในสิบกว่าปีถ้าคิดเป็นเงินก็หลักร้อยล้านมันสมเหตุสมผลแล้วคนจนโดนยึดที่ดินทำกินมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าอภัยแต่เป็นคนมีฐานะทำไมถึงทำกันลงนี่เป็นเรื่องที่รู้สึกขัดตาขัดใจที่สุด รู้แหละนะครับมึงโกรธต้องโกรธแหละก็ไม่รู้ว่าเรายังจะเป็นเพื่อนกันต่อไปไหมนะครับตูยังรักและหวังดีกับมึง เหมือนเดิมนะตั้มแต่เรื่องนี้แต่เรื่องที่ผ่านมาในสิบฝ่าวันนี้ตูไม่เห็นด้วยสักเรื่องเลยหยุดเถอะเพื่อน ไม่เหนื่อยบ้างเหรอนะแค่ต้องแก้ต่างนะแค่ต้องแก้นะครับประเด็นต่างๆที่สังคมทวงถามตูก็เหนื่อยแทนแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นความในใจของเพื่อนของทนายตั้มนะครับที่ออกมา ออกมาพูดนะครับแล้วออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่าเอ๊ะทนายตั้มทำไปเพื่ออะไรอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลของทนายตั้มทำไปเพื่ออะไรเพราะอย่างแรกก็คือที่ทนายตั้มออกมาเปิดเรื่องของถุงเงินก็อย่างก็อย่างที่ผมเคยพูดเสมอว่าทนายตั้มอ่ะพุ่งเป้าผิดไปหน่อยนะครับพุ่งเป้าไปที่คุณชูวิทย์นะครับแล้วก็ไปที่คุณชูวิทย์อย่างเดียวเลยถ้าวันนี้ถุงเรื่องของถุงเงินนะครับทนายตั้มพุ่งเป้าไปที่เจ้าของเงินคนเอาเงินมาให้นะครับในการกระทำผิดของเงินอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทิศทางน่าจะออกมาดีกว่านี้และคนก็จะชื่นชอบมากกว่านี้แต่ทิศทางของทนายตั้ม ซึ่งแน่นอนครับการที่ออกมาเปิดเรื่องของถุงเงินเนี่ยแล้วพุ่งเป้าไปที่คุณชูวิทย์แล้วเสร็จแล้วณวันนี้แทนที่จะเบี่ยง เบนเข็มเบี่ยงเบนแล้วพุ่งเป้าไปที่เจ้าของเงิน เจ้าของเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดหรือเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพันถ้าพุ่งเป้าไปตรงนี้ออกมาตรงนี้แล้วพุ่งเป้าไปไปตรงนี้ไม่พุ่งเป้ากลับไปหาคุณชูวิทย์เหมือนเดิมเนี่ยนะครับผมว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่เหมือนกับว่าล่าสุดนี้นะครับทนายตั้มเองที่ออกมาโพสต์เรื่องของที่ดินเนี่ยเรื่องของที่ดินของคุณชูวิทย์ก็ยังพุ่งเป้าไปที่คุณชูวิทย์เหมือนเดิมซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องของเรื่องของที่ดินเนี่ยมันก็ยังเป็นสองฝักสองฝ่ายอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าที่ดินเนี่ยมันก็เป็นที่ดินที่เรายังไม่รู้แน่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกฝ่ายก็บอกอ่าฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าผิดอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกไม่ผิดซึ่งแน่นอนครับสุดท้ายแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสินซึ่งผมก็บอกได้เลยว่าก็น่าจะถ้ามีการต่อสู้กันก็คงจะต้องถึงฎีกาอยู่แล้วนะครับฎีกาก็ว่ากันไปตามข้อมูลตามหลักฐานอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของเรื่องของที่ดินน่ะ ผมว่าทนายตั้มเองน่ะ ไม่เข้าไปยุ่งหรือไม่เข้าไปพูดถึงไม่อะไรเลยจะดีฝ่าแล้วก็ถ้าทนายตั้มหยุดตอนนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็จะนี่ไปแต่ว่าถ้าทนายตั้มออกมาสวนแบบนี้นะครับมันคงจะไม่จบง่ายๆเพราะตอนนี้รู้สึกว่าตัวของคุณชูวิทย์เองนะครับก็ตอนนี้ก็เรื่องของอ่าเหมือนกับเรื่องของเงินเรื่องของอะไรเงี้ยแกก็จะไม่พูดถึงแหละจะไม่พูดถึงมันจะไม่อะไรก็มาพุ่งเป้าเรื่องของอ่ากัญชาเสรีนะครับพุ่งเป้าไปที่กัญชาอย่างเดียวที่ว่าจะเป็นกระแสแล้วก็ถ้ามีคนไปพูดถึงแกก็จะพูดเล็กๆน้อยๆอะไรอะไรเฉยๆเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทนายตั้มเองนะครับว่าทนายตั้มเนี่ยจะหยุดแค่นี้หรือว่าจะไปต่อแต่ถ้าไปต่อผมว่าคนที่เสียเนี่ยก็คือทนายตั้มมากกว่าแต่ถ้าทนายตั้มออกมาแล้วพุ่งเป้านะครับพุ่งเป้าไปที่เจ้าของเงินเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือตรงตรงตรงจุดตรงนี้นะครับผมว่าทนายตั้มอาจจะกลับมาได้แล้วก็มีสิทธิ์เพราะว่าทุกคนหลายๆคนตอนนี้ก็คือเป้าของของแต่ละคนเนี่ยของคุณชูวิทย์เองเนี่ยแม้กระทั่ง เอฟ ซี ของคุณชูวิทย์ตอนนี้ก็ยังมีการแตกออกไปสองส่วนส่วนแรกก็คือเรื่องที่คุณชูวิทย์ทำทุกคน happy อยู่แล้วถูกต้องไหมแต่การที่คุณชูวิทย์เนี่ยมีการมาพูดปกปิดหรือพูดถึงนะครับพลตำรวจตรีออ่างแล้วจู่ๆก็หายไปนะครับก็หายไปอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับที่หลายๆคนว่าเอ๊ะทำไมคุณชูวิทย์เนี่ยออกมาเปิดแฉแล้วก็ปกป้องพวกพ้องตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นก็เป็นสองมุมก็จะมีอีก เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งและตอนนี้ก็คือมีเรื่องของคนที่ชื่อแทนไทยออกมาซึ่งล่าสุดนี้ก็คือตามที่เราทราบก็คือว่า ทาง ดี เอส ไอ นะครับเตรียมออกหมายเรียกนะครับให้แทนไทยเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหา สิบ เมษายนนี้ซึ่งจำได้บอกว่าหลายๆคนก็เริ่มที่จะพูดกันแล้วว่าตอนนี้เอ๊ะตอนนั้นน่ะที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดเนี่ยที่มีนักข่าวถามว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่พูดถึงแทนไทยเลยนะครับอะไรเงี้ยซึ่งคุณชูวิทย์ก็บอกว่าอ๋อเพราะว่าข้อมูลของคุณแทนไทยเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์เองมีน้อยมากน้อยมากๆและอย่างหนึ่งนะครับคุณแทนไทยเองก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยก็ถูกเรื่องของคดีฟาร์มไปแล้วตอนนี้แทนไทยก็ได้มาทำธุรกิจที่ขาวสะอาดแล้วธุรกิจที่มันมันตรงไปตรงมาธุรกิจที่ที่ที่ถูกต้องแล้วก็เลยไม่มีอะไรได้พูดถึงแต่ล่าสุดนี้มันก็มีออกมาอีกว่า ดี เอส ไอ ได้ทำการออกหมายเรียกนะครับให้แทนไทยเนี่ยเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งมันก็แน่นอนครับรับทราบข้อกล่าวหาก็เกี่ยวกับเรื่องของการพนันแล้วก็เรื่องของการฟอกเงินอันนี้ก็ว่ากันไปซึ่งแน่นอนครับว่า การที่คุณชูวิทย์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยแล้วตอนนี้มันมีอะไรออกมาหลายอย่างเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามันก็มี เอฟ ซี ที่แบบโอ้โหเชียร์คุณชูวิทย์สุดโต่งอยู่แล้วว่าไม่ว่าคุณชูวิทย์จะพูดอะไรก็ดีไปหมดไม่ว่าคุณชูวิทย์จะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีไปหมดแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับกลุ่มเนี้ยก็เชียร์ดูเชียร์สิ่งที่คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ทำแต่สิ่งไหนที่คุณชูวิทย์ทำไม่ถูกก็ไม่ได้เชียร์ไปไปไปสมดอีกอันก็คือเชียร์แบบสุดโต่งอยู่แล้วถูกต้องไหมอีกอันเขาก็เออโอเคสิ่งไหนที่ดีก็บอกว่าดีสิ่งไหนที่ที่มันไม่โอเคก็บอกว่าไม่โอเคอันนี้ก็ต้องว่ากันไปซึ่งเราก็ต้องติดตามสำหรับผมเองเนี่ยผมก็บอกว่า ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมก็จะเอาข้อมูลทุกๆข้อมูลเอามานำเสนอส่วนใครจะไปทางไหนใครจะชอบยังไงใครจะไม่ชอบยังไงอันเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนตัดสินและผมไม่ได้เป็นคนบอกเพราะอย่างที่ผมบอกว่าผมเอาข้อมูลของความเป็นจริงเอาข้อพิรุธทั้งหมดเพราะว่าถามว่าวันนี้ถ้าเราจะคุยกันตรงคุณชูวิทย์บอกว่าคุณชูวิทย์เป็นสีเทาเป็นโจรเป็นมหาโจรอะไรเงี้ยแต่จะทำผิดกฎหมายหรือจะปกป้องพวกเดียวกันเองหรือจะปกป้องข้าราชการที่ทุจริตต่อหน้าที่รัฐข้าราชการที่นะครับ กินเงินเดือนของภาษีประชาชนและเอาตำแหน่งหน้าที่นะครับไป ช่วยนะครับคนที่กระทำความผิดนะครับเอาไปหาไปหาเงินเข้ากระเป๋าเข้าพกเข้าห่อของตัวเองอันเนี้ยมันก็ไม่สมควรเพราะในเมื่อถ้าคุณชูวิทย์จะเพราะว่าการที่ข้าราชการที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแล้วยังเอาตำแหน่งหน้าที่เนี่ยไปช่วยคนที่กระทำความผิดเนี่ยมันทำให้เสียหายต่อประเทศชาติและประชาชนถ้าคุณชูวิทย์นะครับยังปกปิดและไม่กำจัดคนพวกนี้เท่ากับคุณชูวิทย์ก็สนับสนุนให้คนเหล่านี้นะครับทำลายประเทศชาติทำลายประชาชนหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าเป็นพวกกันที่โอเคทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ยังโอเคนะสมมุติว่าถ้าเป็นพวกคุณชูวิทย์ที่ไม่ได้รับราชการไม่ได้เกี่ยวข้องนะไม่ได้กินเงินเดือนภาษีประชาชนอันนี้ถ้าคุณชูวิทย์จะปกป้องผมก็ยังโอเคนะก็ยังโอเคก็พวกพวกกันเนี่ยแต่มาปกป้องข้าราชการที่ทุจริตต่อหน้าที่ข้าราชการที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแล้วเอาตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองเนี่ยไปช่วยคนกระทำความผิดกฎหมายอันเนี้ยมันทำให้ประเทศชาตินะครับเสียหายทำให้ประชาชนเสียหายต้องแยกเป็นแต่ละประเด็นแยกเป็นแต่ละเคสผมไม่ได้บอกว่าคุณชูวิทย์ไม่ดีผมไม่ได้บอกว่าคุณชูวิทย์ดีแต่เราต้องแยกเป็นเคสเคสไปเพราะว่าแต่ละอย่างที่ทำมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ที่แต่ละคนจะมองมุมไหนส่วนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดผมเองมีหน้าที่นำเสนอในข้อมูลต่างๆเท่านั้นเองมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ